นั่นไงว่าแล้วปารีณาป้องนายกมันคือการแสดงความรัก มันคือการแสดงความรัก อยู่ที่มุมมอง คนไม่ชอบทำยังไงเขาก็ไม่ชอบ คุณปารีณาซึ่งรักนายกแน่นอน ถึงขนาดออกมาบอกว่าที่นายกทำไปทั้งหมดเนี่ยมันคือการแสดงความรัก คุณปารีณาโพสต์แบบนี้เลยนะครับบอกว่า เมื่อเครื่องพ่นฆ่าเชื้อที่ทำเนียบเสีย ก็เป็นเรื่องที่นายกจะแสดงความรัก และห่วงใยต่อสื่อมวลชน ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม แฮชแท็ก สื่อฮานายกเมื่อนายกรักหลอกจึงหยอกเล่น แฮชแท็กพลเอกประยุทธ์นายกขวัญใจสื่อ คือจริงๆถ้าดูในคลิปที่ผมเปิดให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่เนี่ย นักข่าวจะหัวเราะนะครับที่นายกฉีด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 แล้วก็พูดเนี่ยหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคักคุณปารีณาก็เอาประเด็นตรงนี้มาขยายความ ว่าสื่อเนี่ยฮานายก เมื่อนายกรักหลอกจึงหยอกเล่น พลเอกประยุทธ์นายกขวัญใจสื่อ รักและห่วงใยต่อสื่อมวลชนใช่ไหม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  เห็นไหมครับ อยู่ที่มุมมองผมบอกแล้วนะครับคุณปารีณาเนี่ยบอกว่า นายกรักสื่อ รักหลอกจึงหยอกเล่น นะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่ายังไงโอ้นี่แกรักเห็นไหมเอาภาพตอนที่นายกเนี่ยนะครับไปลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีพื้นที่สสของคุณเอ๋ คุณเอ๋ก็กอดซัด รักอะไรจะขนาดนั้น รักจริงๆนะครับถึงขนาดที่รอบนี้เนี่ยบอกว่านี่นายกยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ จากสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยแต่คุณเอ๋บอกว่านายกรักไง รักหลอกจึงหยอกเล่น เราก็เลยมาในหัวข้อที่ว่านั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วกูว่าแล้ว คุณเอ๋เนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะจะทำอะไรก็ตามแต่ เพราะแกเนี่ยปกป้องพลเอกประยุทธ์ทุกอย่าง นะครับ มีผู้ใต้บังคับบัญชาแบบนี้เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ถึงขนาดเป็นผู้ใต้บังคับบัญชากันนะครับ เพราะนายกเป็นฝ่ายบริหารคุณเอ๋เป็นสสก็คนละทางกันนายกก็ไม่ได้เป็นอะไรกับพลังประชารัฐคุณเอ๋เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเป็นสส แต่ดูคุณเอ๋เนี่ยรักมากนะ รักจริงๆนะ นะฮะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ